สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานะบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินวะดะอาบิดะวะติฮิอิลายอมิดดีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติรับชมรับฟังรายการวิทยุเสียงสันติหรือวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เราได้ยังมีโอกาสในการที่จะได้ทำหน้าที่ร่วมกันนะครับผมใช้คำว่าทำหน้าที่ร่วมกันก็เพราะว่าผมเป็นผู้นำเสนอพี่น้องก็เป็นผู้ที่เรียนรู้และก็รับฟังผ่านช่องทางของวิทยุแห่งนี้ซึ่งแน่นอนว่าก็อยากที่จะฝากกับท่านพี่น้องนะครับให้ช่วยกันดูแลให้ช่วยกันสนับสนุนเวลามีงานเวลามีการขอรับบริจาคถ้าพี่น้องมีกำลังทรัพย์มีปัจจัยที่อัลลอฮ์ให้แล้วก็เพียงพอในการที่จะบริจาคก็เรียนเชิญกันนะครับเพื่อจะได้สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมงานของวิทยุเสียงอิสลามนะครับท่านพี่น้องครับในตอนที่หนึ่งตอนที่สองนะครับก็ประมาณสองตอนที่แล้วเนี่ยแหละครับเราได้พูดถึงหัวข้อหลักของเราเอาไว้นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เสียความเป็นมุสลิมหรือว่าสิ่งที่จะทำให้เรานั้นสิ้นสภาพจากการเป็นผู้ศรัทธานะครับซึ่งเราได้พูดถึงประเด็นที่หนึ่งไปแล้วหรือสาเหตุที่หนึ่งไปแล้วนะครับว่าอะไรที่จะทำให้เราสิ้นสภาพนั่นก็คือเรื่องของการตั้งภาคีนั่นเองเรื่องของชิริกนั่นเองเรื่องของการเคารพก้มกราบเรื่องของการยึดมั่นเชื่อมั่นว่าสิ่งอื่นนั้นมีอำนาจเทียบเคียงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ้นสภาพไปในสภาพนั้นนะครับถ้าครั้งหนึ่งเคยเป็นมุสลิมแล้วไปยุ่งกับสิ่งอื่นที่คิดเอาเองว่าน่าจะมีอำนาจเทียบเคียงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าอาจจะมีอำนาจในการที่จะให้การช่วยเหลือกับเราได้คนคนนี้เนี่ยแน่นอนว่าเขามุรตัดดุนไปแล้วเพราะเขาเป็นมุสลิมมาก่อนแล้วก็พอกลับไปทำการฝ่าฝืนแบบนี้ก็จะต้องถือว่าเป็นมุรตัดดุนก็คือสิ้นสภาพเนื่องจากเป็นผู้ปฏิเสธนั่นเองทีนี้ในประการที่สองก็คือว่าคนที่จะสิ้นสภาพหรือสาเหตุที่จะทำให้สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมอีกอย่างก็คือคนที่ใช้สื่อระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องมีการผ่านผ่านตัวกลางผ่านสื่อผ่านตัวกลางซึ่งการการที่ ไป ไปร้องขอหรือว่าไปเอาผู้หนึ่งผู้ใดไม่ว่าจะเป็นโต๊ะครูไม่ว่าจะเป็นผู้รู้ไม่ว่าจะเป็นบาทหลวงไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมาเป็นสื่อระหว่างเขากับอัลลอฮ์ ถือว่าเขากำลังให้ ความยิ่งใหญ่กับสื่อนั้นเทียบเคียงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะเห็นในความเชื่อบางความเชื่อนะครับที่จะต้องมีการ อะไรนะมีการผ่าน ผ่านบรรดานักบวชนักพจน์ของเขานะครับอย่างศาสนา ของนอซอรอนะครับที่มีการผ่านนักบวชมีการผ่านนักพจน์ของเขาในการสารภาพบาปในการสำนึกผิดในก่อนที่เขา จะได้รับ ความ ได้เขาเรียกได้รับการให้อภัยเนี่ยเขาก็จะต้องไปบอกไปกล่าวกับนักบวชของเขาซะก่อนนะครับก็พูดง่ายๆว่าเขาเรียกไปสารภาพบาปหรือสารภาพผิดเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าสำหรับมุสลิมแล้วเนี่ยเราไม่ต้องผ่านสื่อแบบนี้ครับ ถ้าเราอยากจะสำนึกผิดเราอยากจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีร้องห่มร้องไห้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในบาปต่างๆในบาปต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งนมาดไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยไม่ว่าจะเป็นการเนรคุณพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นการดื่มเหล้าเมายายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดดื่มน้ำน้ำนั่นน้ำนี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันฮารามสิ่งเหล่านี้นั้นมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม เราต้องการที่จะเป็นคนดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะสำนึกผิดต้องการที่จะ กลับเนื้อกลับตัวสู่หนทางที่ถูกต้องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งใครทั้งสิ้น ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหามนุษย์หน้าไหนทั้งสิ้นให้เราเข้าหาอัลลอฮ์โดยตรงได้เลย นะครับเราสามารถที่จะ ขอการให้อภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลยและอย่าไปร้องขอให้สิ่งอื่นนั้นขอต่ออัลลอฮ์ให้กับเราอีกทีหนึ่งเพราะถ้าเป็นแบบนั้น ถือว่าเป็นการใช้สื่อหรือเป็นการใช้วะซีละห์เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าสมมุติว่าเราเดือดร้อนขัดสนเราอยากได้รับการช่วยเหลือ เราสามารถที่จะเอาความดีของเราเนี่ยเป็นสื่อในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่างนี้ได้นะครับอย่างนี้ได้อย่างเช่นตัวอย่างของคนสามคน ที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำในเรื่องของการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไปติดอยู่ในถ้ำ ที่ไปติดอยู่ในถ้ำ แล้วเขาอยากที่จะออกจากถ้ำ ก็ปรึกษาหารือกันแล้วก็บอกว่า วันนี้เนี่ยเราคงจะออกจากที่ไม่ได้ เว้นแต่ว่าเราจะใช้ความดีของเราที่บริสุทธิ์ใจจริงใจต่อพระผู้เป็นเจ้าต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็นสื่อในการขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ซึ่งแต่ละคนก็นึกว่าตัวเองที่มีผลงานเด่นๆผลงานดีๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะอย่างคนที่ คนหนึ่งก็มีเรื่องของการดูแลพ่อแม่ take care ดูแลเอาใจใส่มาโดยตลอด แล้วก็อาหารการกินก็จะต้องให้พ่อแม่ก่อนหานมมาก็ให้พ่อแม่ก่อนวันหนึ่งกลับมาดึกกลับมาช้าพ่อแม่หลับไปแล้ว ก็ยืนรออยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเช้า ยังไม่ให้ลูกๆกินยังไม่ให้คนในครอบครัวกินและพฤติกรรมแบบนี้หรือว่ากิจวัตรแบบนี้เนี่ยเขาทำเป็นประจำแล้วเขาก็บอกว่าถ้าไอ้งานอันงานอันนี้เป็นงานดีเนี่ยขอให้เขาได้มีโอกาสที่จะออกจาก ถ้ำแห่งนี้ก้อนหินก็ขยับมาอีกนิดนึงแต่ก็ยังออกไม่ได้คนที่สองก็พูดถึงว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป็นเป็นเจ้านายมีลูกน้องเยอะแยะจ้างคนงานไว้มากมายแล้วก็พอเสร็จงานก็จะให้ค่าจ้างค่าตอบแทนแก่คนงานกลับไปก็มีคนงานคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เอาค่าจ้างไปและทิ้งเอาไว้ฉันก็เอาค่าจ้างตรงนั้นน่ะ มามาต่อยอดไปซื้อแพะซื้อแกะซื้อสัตว์มาเลี้ยง มา เป็นสินค้าที่มันเจริญงอกงามขึ้นมาจนกระทั่งว่าวันหนึ่งคนคนนี้กลับมา นึกขึ้นได้ว่าตัวเองยังมีมีหนี้มีสินหรือว่ามีมีค่าจ้างที่ยังไม่ได้รับจากเจ้านายก็ไปขอแต่สิ่งที่เจ้านายบอกก็คือว่าไอ้ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนั่นนะของแก นี่คือสิ่งที่ เขาบอกกับลูกน้องของเขาแต่ลูกน้องก็ไม่ไม่มั่นใจนะก็บอกว่า ท่านอย่าล้อเล่นนะเพราะฉันกำลังเดือดร้อนแต่เจ้านายก็บอกไม่ได้ล้อเล่นเอาไปได้เลยแล้วเขาก็เอาไป แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ มีชอบผู้หญิงคนหนึ่งเป็นญาติกันแต่ว่า ผู้หญิงอาจจะไม่ชอบหรือไม่เล่นด้วยนั่นเองนะครับวันหนึ่งวันใดนี่ต้องการความช่วยเหลือมาหยิบยืนหยิบยืมเงินทองแต่ก็ตั้งเลยตั้งเงื่อนไขว่าต้องยอมเป็นภรรยาต้องยอมเป็นเมียถึงจะ ถึงจะให้ซึ่งแน่นอนว่าความจำเป็นมันมีอยู่ผู้หญิงก็ยอมนะแต่ก่อนที่จะมีอะไรกันจริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะ สุดท้ายแล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ กลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเนี่ยก็เอาผลงานของตัวเองเนี่ยแหละครับมาเป็นสื่อในการขอดุอาขอความช่วยเหลือซึ่งเราสามารถทำได้นะครับเราก็ลองดูนะครับเวลาเราเดือดร้อนขัดสนเราลองดูซิว่าอะไรที่มันเป็นผลงานของเราแล้วเราคิดว่านั่นบริสุทธิ์ใจจริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราสามารถเอางานนั้นมาเป็นสื่อได้แต่ถ้าหากว่าเราไปให้ ไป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 ขอต่อคนนั้นคนนี้ให้เป็นสื่อระหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเช่นการที่ไปขอต่อรูปปั้นรูปเคารพต่างๆหรือไปขอกับคนตายกุโบสนั้นกุโบสนี้เนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการใช้สื่อที่ไม่ถูกต้องและถือเป็นการตั้งภาคีและก็เป็นการร้องขอในสิ่งที่ ไม่ได้ยังประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นในอัลกุรอานอัลลอฮ์จึงบอกว่าวะลาตะดอูมินดูนิลลาฮิมาลายันฟะอุกะวะลายะดุรุกะฟะอินฟะอันตะฟะอินนะกะอิซันมินัซซอลิมีนอัลลอฮ์บอกว่าและเจ้าอย่าได้ร้องขอ สิ่งใดที่ ไม่ยังประโยชน์ และไม่ได้ให้โทษกับเจ้า อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าสิ่งอื่นๆทั้งหลายเนี่ยลายะดุรวะลายันฟะอยู่แล้วนะครับก็คือไม่ให้คุณให้โทษใดๆทั้งสิ้นเราสังเกตดูก็ได้นะครับว่าไอ้สิ่งที่ หลายคนอาจจะให้ความยิ่งใหญ่ให้การยกย่องสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับยังไงก็ยังต้องพึ่งคนอื่นพึ่งสิ่งอื่นอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้ายังต้องพึ่งกันก็แสดงว่าไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงยอมไม่ได้กับใครที่จะไปยุ่งกับสิ่งอื่นแล้วเอาสิ่งนั้น คิดว่ามีอำนาจเทียบเคียงหรือเอามาเป็นตัวกลางขวางขวางกั้นหรือว่าสื่อสารระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าการใช้สื่อ ถือว่าเป็นการทำให้การเป็นมุสลิมหรือการเป็นผู้ศรัทธานั้นมันมันค่อยๆพร่องไปหรือหมดสภาพไปนั่นเองประการต่อมาครับที่จะเป็นสาเหตุอีกอย่างก็คือว่าการที่ คนคนหนึ่งเนี่ยเขา ปฏิเสธการเป็นมุชริกหรือการเป็นกาเฟรของคนอื่นพูดง่ายๆก็คือว่า เอ่อ เรา เห็นเขาเป็นผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เห็นเขานั้นเป็นผู้ที่เคารพก้มกราบต่อสิ่งอื่นพูดง่ายๆเขาไม่ใช่มุสลิมแต่เราก็ ไม่ได้ยอมรับว่าเขาไม่ใช่มุสลิมเราก็คิดว่าเขากับเราเนี่ยมันคล้ายๆกันนะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่มุสลิมถึงแม้ว่าเขาจะกราบไหว้สิ่งอื่นถึงแม้ว่าเขาจะมีความเชื่ออื่นๆเขากับเราก็ถือว่าเหมือนเหมือนกันนะมันเหมือนกันอันนี้คนละอย่างกับละกุ้มดีนูกุ้มวะลียาดีนนะครับถ้าละกุ้มดีนูกุ้มวะลียาดีนเนี่ยแปลว่าเราปฏิเสธของเขา ก็ของใครของมันไปเขาก็ปฏิเสธของเราก็ของใครของมันไปแต่ถ้าหากว่าเราเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เขาทำหรือเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ที่ที่เขาเคารพบูชาแล้วเราก็บอกว่าเออมันมันเหมือนเหมือนกัน ก็แสดงว่าเรากำลังเทียบเคียงอิสลามอันบริสุทธิ์ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับสิ่งอื่นที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาหรือกำหนดขึ้นมาซึ่งแน่นอนว่ามันย่อมไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นอิสลามอันอิสลามุยะลูวะลายุอะลาอะลัยฮิตามที่ ท่านนบีได้บอกว่าอิสลามนั้นสูงส่งและไม่มีอะไรที่จะสูงส่งกว่า การที่อิสลามสูงส่งก็เนื่องมาจากอิสลามนั้นสอนให้ผู้ปฏิบัติตามนั้นเคารพก้มกราบต่อพระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียวก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปฏิเสธ พระเจ้าอื่นๆทั้งหลายเพราะนั้นถ้าหากว่าเรายอมรับในความยิ่งใหญ่ของสิ่งอื่นด้วยก็แปลว่าเรากำลัง ด้อยค่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรากำลังคิดว่าสิ่งอื่นมันก็มีอำนาจเทียบเคียงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับในประการต่อมาหรือว่าสาเหตุต่อมาก็คือการที่ เราเชื่อหรือว่าการที่คนคนหนึ่งเชื่อและศรัทธาว่าแบบอย่างของของความเชื่ออื่นของศาสนาอื่นนั้นดีกว่าและสมบูรณ์กว่าอันอิสลาม ดีกว่าและสมบูรณ์กว่าอันอิสลามพูดง่ายว่าเราเป็นมุสลิมแต่เราก็เชื่อว่าความเชื่อของคนอื่นเขาดีกว่าของเราความเชื่อของแบบอย่างอื่นเนี่ยเขาดีกว่าของเราถ้าอย่างนั้นเรากำลังดูถูกอิสลามที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แสดงว่าเราสิ้นสภาพครับเราสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมพูดง่ายเราคือมุรตัดดุนนั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของ กฎหมายตัวบทกฎหมายที่เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่ากฎหมายระหว่างกฎหมายของมุสลิมหรือของอิสลามกับกฎหมายของ โดยทั่วไปนะย่อมมีความแตกต่างกันในหลายๆกฎหมายและค่อนข้างชัดเจนอย่างเช่นกฎหมายในเรื่องของการลักขโมยที่เราเห็นว่าอิสลามนั้นกำหนดว่าใครก็ตามที่ลักขโมยจนกระทั่งถึงพิกัดถึงจำนวนพูดง่ายๆว่ามันเป็นมันเป็นนิสัยมันเป็น ความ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 ไม่ดีมามาโดยตลอดเนี่ยนะครับจนกระทั่งกลายเป็นกิจวัตรกลายเป็นนิสัยที่แก้ไม่ได้แล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีบทลงโทษในเรื่องของการตัดมือ ขโมยจนกระทั่ง เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ทำให้คนเขาเดือดร้อนทำให้คนเขา สูญเสียเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทลงโทษที่แน่นอนว่ารุนแรงแต่มันคือความยุติธรรมที่ทำให้ คนที่เป็น ผู้เสียหายเนี่ยได้รับสิทธิ์ของตัวเองกลับคืนมา ถ้าเรามาเทียบเคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็จะเห็นว่ามันมีการ หลอกลวง มีการเอารัดเอาเปรียบมีการฉ้อโกงมีการ เอาสิทธิ์ของคนอื่นเข้าไปนะครับอย่างเช่นการหลอกลวงที่เราจะได้ยินได้ได้ยินได้ฟังกันอีกก็เรื่องคือเรื่องของคอลเซ็นเตอร์เนี่ยทำให้คนเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวทำให้คนแก่คนเฒ่าทั้งหลายเนี่ยบางคนต้องฆ่าตัวตายอันเนื่องมาจากถูกหลอกลวงเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นความเลวร้ายที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมเพราะนั้นอิสลามมองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องถูกลงโทษสถานหนัก ต้องถูกลงโทษสถานหนัก หรือแม้กระทั่งเรื่องของ การทำซีนา อิสลามส่งเสริมในเรื่องของการนิกาแต่งงานรักกันชอบกันเพราะอิสลามเป็นศาสนาดีนุนฟิตเราะห์นะครับศาสนาที่ไม่ได้ฝืนไม่ไม่ได้ขัดต่อธรรมชาติของความเป็นมนุษย์รักกันชอบกันก็ไปนิกาแต่งงานให้ถูกต้องตามหลักการแล้วก็อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาชีวิตคู่ก็จะได้มีความจำเริญเพราะวันที่แต่งงานก็จะมีการขอดุอาให้นั่นเองนะครับก็จะมีการมาขอพรให้ขอดุอาให้บารักัลลอฮุละกะวะบารักะอะลัยกะวะญะมะอะบัยนะกุมาฟีคอยรินมันจึงเป็นการเริ่มต้นที่นำมาซึ่งความจำเริญแต่ถ้าหากว่า เริ่มต้นไม่ถูกต้องนะครับหลายคนก็มองว่ายิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะมองว่าการอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาหรือว่าการอยู่ด้วยกันของผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องผ่านกระบวนการแต่งงานตามหลักการศาสนาแบบเราแบบอิสลามซึ่งอันนี้ถือว่า ผิดนะครับแล้วก็ในอิสลามเองเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็กำหนดโทษในเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ว่าถ้าหากว่าใครก็ตามที่สมสู่หรือว่ามีเพศสัมพันธ์กันโดยไม่ผ่านกระบวนการแต่งงานที่ถูกต้องก็จะต้องมีการเฆี่ยนโบยมีการลงโทษซึ่งหลายคนก็เอามองว่าอิสลามเป็นศาสนาที่โหดร้ายป่าเถื่อนอันเนื่องมาจากว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติมนุษย์ก็ไม่ได้ฝืนเราเราเราไม่ปฏิเสธนะครับอิสลามไม่ได้ปฏิเสธความเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับแต่อิสลามส่งเสริมเรื่องของการแต่งงานเพื่อทำให้คนที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั้นได้รับความจำเริญได้รับการช่วยเหลือได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นถ้าใครก็ตามที่ไปเห็นดีเห็นงามกับบทบัญญัติอื่นกฎหมายอื่นดีกว่ากฎหมายอิสลามแล้วแล้วก็สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมนะครับ ในสาเหตุต่อมาก็คือคนที่ รังเกียจ หรือไม่ชอบส่วนใดส่วนหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมา พูดง่ายๆว่าเขา ทำด้วยความจำใจ ทำด้วยการที่เขานั้นไม่ไม่ใจไม่รับนั่นเองนะใจไม่รับพอใจไม่รับแต่ก็ยังยังต้องทำเพราะว่าอาจจะอยู่ในสังคมสังคมบีบบังคับหรืออะไรก็แล้วแต่ นั้นใจไม่ได้รับในในบทบัญญัติต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีมันมามาสอนแปลว่ารังเกียจนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่รังเกียจกับบทบัญญัติของอัลลอฮฺคนที่รังเกียจกับแบบอย่างของนบีคนที่ไม่ชอบ แนวทางหรือสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ฝืนใจที่จะทำแปลว่าคนเหล่านี้เนี่ยลักษณะก็คือมุนาฟิก คือใจไม่รับพอใจไม่รับปุ๊บก็ทำไปด้วยความไม่ไม่มีเนียดหรือไม่มีเจตนาที่จะได้ผลบุญ เพราะนั้นการกระทำของเขาเนี่ยมันจึงกลายเป็นโมฆะนั่นเองในอัลกุรอานอัลลอฮ์จึงบอกว่าซาลิกซาลิกะบิอันนะฮุมกะริฮูมาอันซะลัลลอฮ์ฟะอะฮบะตะอะมาละฮุม ดังนั้นเพราะพวกเขานั้นเกลียดชังในสิ่งที่พระองค์ได้ประทานลงมาดังนั้นพระองค์จึงทำให้การงานของพวกเขานั้นกลายเป็นโมฆะกลายเป็นศูนย์ไปก็แสดงว่าเมื่อเราไม่ชอบในบทบัญญัติของอัลลอฮ์แล้วเราฝืนใจในการทำการทำของเรานั้นก็จะไม่ได้รับผลบุญไม่ได้รับการตอบแทนนั่นเองในประการต่อมาก็คือว่าคนที่เย้ยหยันนะครับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือเย้ยหยันหรือล้อเลียนส่วนหนึ่งส่วนใดที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งแน่นอนว่า บทบัญญัติของอัลลอฮ์นั้นมีหลากหลายมีหลายอย่างนะครับแต่ถ้าใครก็ตามไม่เห็นด้วยใครก็ตามที่ หรือแม้กระทั่งว่า มีคนที่เขาไม่เห็นด้วยเป็นคนที่ปฏิเสธแล้วเราก็ไปหัวเราะกับเขาด้วยแล้วเราก็ไปเห็นดีเห็นงามกับเขาด้วยแปลว่าเรากำลังเป็นคนหนึ่งที่ดูหมิ่นเยาะเย้ยถากถางต่อฮุกกลมหรือบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหนำซ้ำเรายังนั่งร่วมวงกับเขาก็แสดงว่าเรากำลังเป็นผู้ปฏิเสธต่อบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอีกสาเหตุหนึ่งนะครับนั่นก็คือคนที่ไปยุ่งไปวุ่นวายอยู่กับเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของพ่อมดหมอผีนะครับไปเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมีอำนาจนะเพราะนั้นการที่เราไปเชื่อแบบนี้แสดงว่าเรากำลังคิดว่ามันมีอำนาจในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราทำให้เราเป็นนั่นเป็นนี่ได้แสดงว่าเราไม่ได้ไว้ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้ปฏิเสธนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันถูก กำหนดเอาไว้แต่ในขณะเดียวกันเราต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์เท่านั้นที่เป็นผู้ที่มีอำนาจอันสูงสุดและเราก็มีตัวช่วยมากมายไม่ว่าจะเป็นดูอาไม่ว่าจะเป็นอ่านอายะห์อัลกุรอานที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเพื่อให้เรานั้นได้ปกป้องตัวเองให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ใครก็ตามที่ไปตั้งตัวเป็นพ่อมดหมอผีหรือใครก็ตามที่ไปเชื่อนะว่าคนเหล่านี้นั้นมีอำนาจในการที่จะทำให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นได้แปลว่าเรากำลังตั้งภาคีเรากำลังตกมุรตัดนั่นเองในประการต่อมาครับก็คือคนที่ร่วมไม้ร่วมมือกับบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีบรรดาผู้ที่ปฏิเสธแล้วก็ทำลายมุสลิมด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมด้วยเหมือนกันแล้วก็อีกประการก็คือคนที่ ออกห่างหรือไม่ใช้ฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็นบรรทัดฐานของการดำเนินชีวิตหรือมาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสิน ใครก็ตามที่แสวงหาแนวทางอื่นจากอัลอิสลามอัลลอฮ์ไม่ยอมรับนะครับ ถ้าหากเขาเป็นมุสลิมเขาก็สิ้นสภาพนั่นเองว่าไม่ยับตะกีกอยรัลอิสลามีดีนันฟะลายุกบะลวะฟะลายุกบะลามินฮุวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิลีนใครก็ตามที่แสวงหาแนวทางอื่นจากอิสลามแล้วเราก็การงานทั้งหลายของเขานั้นจะไม่ถูกตอบรับและวันกิยามะห์เขาจะกลายเป็นคนที่ขาดทุนและประการสุดท้ายครับก็คือคนที่หันหลังให้กับหลักการของอัลอิสลามหันหลังให้กับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่ใส่ใจโดยไม่เรียนรู้ ก็แปลว่าเขาสมัครใจในการที่จะเป็นผู้ที่ปฏิเสธ ทั้งๆที่เขานั้นมีโอกาสในการที่จะเรียนรู้มีโอกาสที่จะทำความเข้าใจทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือผลร้ายนะครับที่มันจะเกิดขึ้นนะครับจากการที่เรานั้นไม่ใส่ใจกับหลักการศาสนาบางครั้งทำให้เรานั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมบางครั้งทำให้เรานั้นกลายเป็นคนที่ จะต้องถูกลงโทษในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันอียาซุบิลละห์นะครับก็ต้องขอความคุ้มครองขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันเยอะๆแล้วก็ขอดุอากันเยอะๆยามุกัลลิบันกุลูบซับบิตกัลบีอาลาดีนิกาโอ้ผู้ที่พลิกผันหัวใจขอพระองค์ได้โปรดให้หัวใจของฉันนั้นมั่นคงอยู่ในศาสนาของพระองค์ตลอดไปนี่คือดุอาที่เราควรจะต้องอ่านบ่อยๆครับเพื่อเป็นการประคับประคองอีหม่านของเราให้ตลอดรอดฝั่งนั่นเองเอาละครับเวลาของเราหมดลงแล้วคงจะได้มีโอกาสกลับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องอีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน